สบายดีสบายดีพี่น้องเพื่อนสกุสนจ้ามาพบเพื่อกับซองสกลุลใจสว่างอีแล้วสบายดีสว่างสาลายสบายดีดยจ้ามาน,นี้กัสบายดีเด้บอบัสซีดมานีตู้ซิทขับรถให้เนาะเมื่อนี้เขากับกำลังอ่าจะเดินทางไปบ้านน,าน้องอมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะที่แรกสก,กุลกับวสิบเดินไปเพราะว่าสากลุลมันจะไปทางอื่นแต่ปรากฏว่ามื่อเช้านี้หานค้าเครื่องก่อสร้างโทรมาหาสากลุลว่า จะไปส่งเครื่องก่อสร้างเรีอกเสาคั่มคนน่ะอุปกรณ์ได้ครบแล้วเนาะก็เลยอ่ะโอเคเขาก็เลยเดินทางมาทังหมดของอ้อมก่อนเพียงเนาะเสาคั่มบอกไว้กับขอโทษขออภัยนะเพียนเนาะพยายามฟังเดี๋ยวก็จะซินเป็นสไตล์ของเสาคั่มใจสว่างนะเพียนเนาะอ่าสิใหช่โอ้ยยงไหงอยู่กับตัวซีทกึ้นมาแล้ติดคำว่าตัวซีทได้ยังไงแต่ซีทเอาคือสไตล์เขาอะนะเอาเข้าเมาเข้าเมาเ้าวขอโทษเลยยังเอาซะหลายจังวัมาติดข้าวเมาแล้วเนาะคือว่า เขาเป็นสิขึน่เนข้าขาคิดว่าขาคิดว่าเขาเป็นสไตล์ของข้าดีที่สุดนะเพียงเนาะภายหมักหรือบะหมักกับเป็นตโตเฮาเนาะพี่น้องบอต้องไปอ่าลอกเล่นแบบคนอื่นเนาะเป็นสไตล์ของตัวเองเป็นโตของตัวเฮาดีที่สุดเพราะว่าถ่าเอฟซีจะหักคือหักตโตเฮาเนาะบอเมนหักแบบเป็นของคนอื่นเพราะว่าเมื่อหนึ่งถ่าเขาไปลอกเล่นแบบแกะแบบคำเบาของคนอื่นบอเมนอ่าบอเมนตของตัวเองบอเมนสไตล์ของตัวเองบอเมนซัมเนียงของตัวเอง มื่อหนึ่งมันก็สชิลุดออกมาเนาะพี่น้องเนาะกัดิประมาณนี้พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจใหตุซอก,กึมใจสว่างด้วยพี่น้องกับทีมงานแหละกัอ่าผู้ใดผู้ใหญ่ใจดีกับเฮาเป็นสะพานบุญกับยินดีตอนหักเนาะเงินทุกบาททุกสตางค์เฮาจะมาซรอยเหลือน้องๆที่อ่าพี่น้องอยากให้เฮามาซรอยเหลือเฮาจะบ่ได้เอาเข้ากระเป๋าเขาเลยเนาะตอนนี้ซอก,กึมกําลัางเดินทางไปบ้านน้องอ้อมเดี๋ยวกระหอดประมาณ30นาทีทุกคน นางหลดอยู่กับสิประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปเจอกนอยู่งเหยินป่านออมเลยแปลกเลยจ้าทุกคนน,น่น,นสบายดีพี่น้องอีกทหนึ่งเนาะหลดหลดส่งอุปกรณ์ก่อสร้างอุปกรณ์แห่งน้ำกามาแหละพี่น้องเดินทางมาแล้วหลงังจากที่เขามาถ่ายได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะไปรอมารอรับเพื่อนดีพี่น้องดนเดีดวยวสิให้เบิ่งเดีเพื่อนกณลศิสิเขามาส่งเครื่องเนาะส่งบอสิต้องท้ยรถออกไปก่อนพอตันทางรหลดเขาเนาะเพิ่นมาส่งเครื่องก่อสร้าง ไอ้องน้ำพี่น้องเลยเดี๋ยวเบิ่งก่อนจะลงส่วนไดนเ่าขึงกับมารอหลับมารอให้กำลังใจเลยจ้าข้ามาเลยทีนี่สลไมมลด์อ้ยัมบอกมารอจะเข้ามารถตัม้มจะได้สไลด์เออ,อเดีใจไหมคะคุณน้องอ้อมอจะมีห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำแล้วไม่ต้องวิ่งไปกลางป่าแล้วดีใจไหม ใช่เ <Mile> ล <dizzy> ่นไปป่าไปเสีเส่านไปป่าจะกินยังจังวเล่นไปป่าน่ะกินยังเจ็บท้องกินสมพักกินสมพักโอ้อันตรายเด้กเดินกันแล้วจะขับมาพี่น้องตะกุมจะไปรลัดผากันลงงงนะเชียลงใส่ลงในติบอ่ ลงมอ,องเขาจะแหง,งหน้ำสิแม่นแม่น้าอ้อมมาบ้างแน่โอ้พี่น้องเอ้ยมันรอรับข่าวทั้งแน้ปบ่ได้บบ่ไอข่าวทั้งแน้ปบ่ได้บบ่ คุ้มมันอยู่ห่างด้วยแต,ยแตพพยะนะ่พี่นอ้องสกึมกำลังเสียหลรถเนาะไปทางไหนเพราะว่าเพราะว่าห้องน้ำอยู่บริเวณน่ะนะพี่น้องเด็กกำลังเสด็จเสด็จอยู่บริเวณหน้าหองนะำที่เบิ่งก่อนเราไปได้หรือบอกเรพราะว่า อยากจะได้อยู่ไหนเนาะ,ะสิลองลุยขับไปโดย <laughs> จะคลองหานมาส่งเองบ่เนี่ยสุดยอดเลยจะคลองหานมาส่งเองเพม่อนสัิลองลุยขับไปเปปพม่อนเพราะว่ามันข้าคันหน้าพี่น้องต้องขึ้นม,มาเอาเขามาเลยเพราะว่ามันต้องเอาเอาอะถอดลงเนาะถอดที่เจดงหนานมันลงมันก็นต้องใส่หลดหยกหลดเทสแต่ว่าเพป็นแบบพยายามเดี๋ยวสิลองเอาเอาเขามาทั้งอันนี้ลองเบิ่งเพราะว่าแค่เนี้ยห้าบอ่อเอามาทาั้งนนี้มัน,นจะเนี่ยเวลา แม่น้องอ้อมก็กำลังพุดธพุทธคณาพุทธคณาเพื่อว่าจะจะให้รถไปได้เนาะโอ้ที่น้องก็สุดสุดๆเลยโตลงไข่นาเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยเลยคันนี้สุดยอดสุดยอดเจ้ากองห่านครับเองส่งเองเลยพี่น้องเก็สุดยอดเลยโย่ใส่กล้องเป็นขอโทษพี่น้องกลับหน้ากำลังยูสส่โทรศัพท์ใหม่ ตอนเีห้องน้ำเนาพี่น้องที่สมุดไปสั่งซื้อมือนั่นน่าจะได้ครบเลยพอว่ะให้พันมาส่งครบ,บรดผูกป้าตู้ปาตู้ผูกขานากบรบเบียดรถคานีเพันบุเลยทรายลุยเลยคุณจินยอดทรายลุยเลยพี่น้องค่ะ

ภาษีลดลงเฮาเลยบริจังได,อออไดโอ้โอ้สุดยอดเลยภาษีถ่อลงให้เลยได้พี่น้องเอ้ยฮ้านนี่บริการดีขนาดได้บ่ฮะไ้บนเพื่นกับริการดีนี่พี่น้องเอ้ยสุดใจปะไอ้ ซื้อห้างนได้ฝากฝากห้างนี DE ่นี้สิบอกพี ok ่น้องอยู่ใกล้พิ่งซื้อเมืองไซบุรีนี่ห้างอาซาเจ้าห้านอาซาเมืองไซบุรีนี่บ่อาซาบ้านเชื้อเขากาดเมืองไซบุรีเจ้าโดยโดยไอไอเฮ้ยยี่เราใช้ไอฝากเบอร์เด้อบ้านุองทำการกลดเลยกลดเลยบประสิทธิ์กดชน้องเลยลูกมันเจ็บไหมประสิทธิ์กลดอ้อมเอากลดแล้วเลยก็สุดยอดเลยน้องเก่งเลยน้องถุกคน เพื่อจะถอลงได้หนิพี่น้องเอ้ใส่เคสลงมาหนิเลยน้องอ้อมกำลังดีใจมีความไฟร์ฟันเสด็จมีห้องน้ำเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมน้องอ้อมเจ้าเจ้าขาของน้องธรรมศาสตร์มาจากปีไหนลูกแต่ยังได้น้อยและสิบอันดัแรกเขาป่าแล้วแบบนี้เนาะกัสิบแรกแล้วบอกซิทกับน้องอ้อมกำลังค้าอยู่น้องอ้อมกุญแแรกเขาป่าอยู่มาอยู่พี่ลูกยังมาพีลูกไม่มอยู่ไกลๆพี่ลูกบอกไว้ เพื่อกำลังทำการถอยรถเนาะถอยรถดจะอดเอาอถ่อลงให้เลยเลยคนก็ดีอยู่พี่น้องยใช่ไหมใครเหนก็สั่งกันใส่ใจเอี่หันอ้ายเพื่อนนี่ยอมหักเจ้าของหันมาส่งเองใส่ใจใส่ใจลูกค้าเนาะสุดยอดลุยเอลี่เหรอผู้ผู้ปีนท้านกับปีนได้เห็นปะ ไปน้อพี่น้องเสด็จของน้ำกูเต้นดองๆเอ้าเต้นเข้าไปกูเต้นเอาเต้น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 เสด็จของน้ำดีใจเต้นเต้นเต้นเห็นบางลูกเขาได้ติ๊กตอกเต้นเป็นบ้าเต้นเขาได้ติ๊กตอกห่ะโหดีใจยิ้มเป๊ะเ้ยเขาจะดีใจเสด็จในของน้ำไปหกตัวเองเพิ่นนี้อันนี้เพิ่นจัดโปรโมชั่นอหไพิเศษนะทุกคนเนาะ ไปอยู่ไปไปยืนน้ำหนักควงไปลูกไปเดมันตกลงมาใส่จาจ,จะไปอยูุ่่นลูกุ่นุ่น,น,น,นุ่นไปไปบังพี่น้องเพื่อจะเดาทอลง แกเนีามาน่มันน้องอ,อ้อย่าบอกเด้อสาวเด้อบ้าปวกคนก็ได้วิทย์อ,อ,อ,อยู่ดอก เอาโลงให้ได้เลยเป็นแม่ยังออกมาจะหั่นแล้เห็ดยังออกมาซะหั่นให้พลังงานเปิดเห็ดดีกว่าเปิดดิซัมนาญ์เปิดเจียนะโอ้พี่น้องสมัยใหม่นะคนเอานิยกเลยเพื่อบริเอาคนใส่แรงงานคน เาพามาเบิ่งติดตามเนาะถูกสถานการณ์ท่านเห็นการเนาะพี่น้องเนาะกระดังอ้อมน้องอ้อมกระเย็นบางอย่ออาอยงออล้วนะบางคนโดนิดมัวเด้อแงบอกเด้เจ้าไหนบางคนถามแบบเป็นยังคขึ้นเหตุอยู่บ้านเนาะในบ้านเพราะว่าเจ้าของเงินประกาศมีจุดประสงค์เหตุบ่อน,นี้เนาะพี่น้องเนาะให้เข้าใจน้ำกันถ้าเจ้าของเงินลงุงชายกับเห็นดีน้ำที่เหตุอยู่นี้เนาะ ก็ู่นี่จักการเีเนาะอาเป็นจักกาดกาอนาดานเนกสาา อนเลยขนาดขนาดกับคุม้มกับพอดีเป๊ะเลยกับพอพี่น่อยพอดีเนาะสมกะทิามารอหลับนะพี่น่อยกัดเกาลุกคุม้มนะพี่น่อยเลย ค่อนึงนะโอยคนบางคนกะชได้ห้องน้ำเนาะใจจะอยมายืนหายกำลังใจเพิ่นเนาะเพิ่ลกะชืได้แลเต่นเต้นบองอ้อมเนี่ยมาดูนี่ตต่นเต้นบตนเต้นลต้นบังดูต้นบังดูต้นนเต้นต้นนเต้นมองนานน่ไว้มองนานน่ไว้ เย่เย yeah! yeah! ่เย anyway, yeah! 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 yeah, yeah! yeah! ่เย่ต่อ่เต so like hmm. uh, ้นเดี AD ๋ยวจเาอะกนอันที่สองพี่น้องอันที่2องมาอลยพี่น้องปีเียเอาต่อลงน้องน้องอันนี้มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆเต้ๆแล้วอันที่สองมาอพี่น้องกันสมัยนะพี่น้องสมัยนี่ก็ต้องไปใส่แห้งคน

เดินใกล้เด้อเดินใกล้เด้อเดินแรงแงกำลังใจอันนี้ทอที่ซองด้วยพี่น้องเฮาเสีอัปเดตทุกสถานการณ์ในการจะเอาเครื่องคลองลงเนาะเฮากับมาติดซอยน้องอ้อมจนกว่าเพิ่นชีแล้วเนาะงห้องน้ำฝนเพราอเป็นงานของเฮา,าเนาะครับเงินจากผู้ใหญ,ญ่มาแล้วก็ต้องเขยให้มันสำเร็จตามที่เพิ่นมอบหมายเนาะพี่น้องเนาะเพื่อผู้ใหญ,ญ่จะได้วางใจเฮาเนาะงานใหม่ๆก็ตามมาดอ,อกพี่น้องเลยเพิ่นเืจอหมันเฮาเห็ดว่าแท้เห็ดแท้เพิ่นกะ ใบวางใจเฮาทุกช่องทางทุกภาคส่วนนั่นแหละถ้าเพิ่นเจองการทาใส่งานให้เฮามาเห็ดเรียกเป็นสะพานบุญอีกก็จะได้แบบเออให้เพิ่นใบวางใจเฮาที่เฮาเห็ดได้อีกนะพี่น้องเนาะเพแท้เห็ดแท้เลยพี่น้องเ้ยพูดแล้วทำไม่เดโม่ประมาอย่างไเขาเรียกว่าขีโมยูซันข้อที่สองลูกน้องฟังชาจัมมกรกำลังเอาอันนี้ลงเนาะเส็จแล้ว จ้างเอชองน้านีเสดสาบเลยเด้อพ่อจ้างจ้างสำนักบริลุดนะลืมบอกเจ้าพ่อเจ้าว่ามือไหนว่าสับพอสาบกับราคานังนก็ือเสรจจะสาบเลยเด้อเจ้าว่าก็ข่อยราคานันวันราคานันสาบพอสาบกับราคานังนก็ให้ยสับเลยเด้อแม่ถ้าเจ้าบ่าหับกับเสดผู้อื่นแล้วเจ้าว่ามือนสำนันราคานันบอสเจ้าว่าว่ามือทาห้างวันนี้คลิปก็ยังมีอยู่ว่าสับพอสาบกับสามพันกับเขาว่าสาบเลยเซ็ง ขอก็เลยว่าตามเอมาบ่ดนี่เนี่ยนี่ปัหาย่างนี่สางีากระจกมัตย่านน้ำงานากระจอกันจ่อมันตัวแยานางีนลูกไปแบกเนาะที่มันยลองขอลูกเปนยางทายอย่มูกผมก็มาใกล้ลูกว่มาใกล้ยันตก เราบริสุทธิ์แล้วมีแต่เมนตอนและสื่อแถวนี้ควาพูได้ารของเมนก้อนได้ผแมน<ด>เอามาใส่ก๊เจ้าแก๊สอได้ม่ให้เจ้าบอกคนน,น,กน,นี่เขาบู้จักเรื่องผ่านอันนี้อันสุดท้ายพี่นอ้องทอสุดท้ายแล้วบ ประมาณจกมือกนแล้วโดยโดยผ่เป็นยังเห็นรถแล้วแต่ดีเห็นไปไว้แล้วจะไม่ที่ได้เงืนจะอกโดยโด ไปกับบริการดี่รีพีนอเอามาส่งถึงที่มาใส่อเอาลงกุกพอมีใจแห้งคือไปกินข่าวแล้วมือนมีใจแห้งกินข่าวมาลงว่ตจะไหนดิ บอกได้ตูินะอืเากี่่ครับเด็แล้วรดเราเทเด็กประมาณชิดหนึ่งเลยได้เนี่ยเราจะได้มาส่งคอคอยไปสร้างไว้ดายมือแล้วตงช้ำนั้นเราอยากมาได้ว่าที่ห้ามือก็ที่ได้อื อันนี้เป็นท่อสุดท้ายพี่น้องอันที่สามปัจเจมมาลงดีแล้วมาเลยใช้ใค้อ,อุปกรณ์ก่อสร้างก็ต้องมีแนวแนยกแน,วเ,นวเคลนขบบนตะกมวยต้องให้ความสะดวกสบายกันลูกค้าได้พี่นออ้องถ้าตะกี้ต้องใส่แห้งก้นเดี๋ยวนี้บมดต้องเนะ เตรียมเอาลงเอาถลงมาพีน้องลงเลยกได้เยาลงเซียนเอางาเอาก้อนเอาพเอาก้อนเพื่อนวะเอี่า่ไง วัเอาุ่นเลยม่สัแาสวมันีเก้ดอนนั่เงกระฟาออกก่อนทาที่สมพี่น้องกับิลงเลยแบบ ทีสามพอดีเป๊ะพี่น้องยัดออกมาลูกยัดออกมาตอนมันลุดลงมาใส่ต้องไปใกล้สามท่อเลยพี่น้องวันเรียบร้อยเรียบร้อยส่งมอบเอาได้ทีนะลูกปนกับเสีเอาเครื่องนะอุปกรณ์ก่อสร้างลงเลยพี่น้องบัดนีส่วนเป็นทางน้ำเนาะ เครื่องนล่งนี้เลยก็ได้เปล่าคนทอล่งนี่เอาะอ้าในรถที่มาไล่จะไหวะอ้อมเ้ยาเมาในรถที่ปะลูกเซตสไลด์ออกไปเ้ยข้าไปในไล่เลย เตรียมเอาเสาลงพี่น้องไหโอ้โห้ห้าเงแม่นเดวจโค้งน้โค้งใหนมันโบไมันโ่น้าแบ,บนโค้คคออแต่เดขาตมาว่ามันจะง<อ>างารกวใ่โเอากัได<ม>้มีใช่กันมีปะมจแบบีโซละ้าเขาขเป็นบบนีโซลับนี้เนี้มนิ่มนังเนาะเพราะว่าบางเือคนกับบางเื้ให้นั่งก็ไปเยอกัมีเ่าลา แบบนี้ก็ดีคือการมันจังบุสีเวลาเฮาเฮ็ดนอกน็ดนงนะว่าเขาอย่างนอกเวลามเ่อนแม่แม่ความเจ้าใคยขึ้นมาซะหลือซะไลาบอสบบนี้ไมอยู่ใกล้ได้ลรกเนี่ออมามาพี่ซะไลแจ้งกอหินมาอยู่ที่มุมพี่เขาอัปเดตเอฟซีทุกคนเบิแต่ท่านเหตุการณ์ทุกอย่างเาพีองเนาะติดตามทุกสถานการณ์ เมื่มคืนเป็นไลังเอาเสาเสาห้องน้ำลงพี่น้องมายืนเมื่อคืนเปไงอ่าส่วนอื่นของเฮือนน้องอ่อมก,ก็ยังคนแล้วเด้อเพียงเด้อพอได้สนใจอยากซอยเหลือเพิ่์นติดต่อเข้ามาได้ส่องเสาขึ้นใจสว่างได้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่เขาจะเป็นสะพานพุ่นให้พี่น้องทุกคนเนาะได้ทำได้ห่วมแห้งห่วมใจกันให้น้องอ,อ่อมมีเฮือนอยู่แหละกันซอยเหลือน้องพอน้องก็เป็นคนกระตันยูฮูคุณซอยเหลือพ่อแม่เนานะ เลี้ยงน้องเฮ็ยอยากเห็นงานทุกอย่างเลยเด็กขยันพี่น้องเลยซอกึ่มบ่อยากไปใกล้ได้พี่น้องซอกึ่มมาซูมให้เบิ่งย่าญญาญบอกกล้าไปใกล้่านมันรุดใส่เนาะแมนย่านมันรุดใส่ปฏิเหตุดได้ทุกที่แมนเฮาประต้องไปอยู่ใกล้ได้สเพราะว่าเฮากะญาญชาคนเด็ดญาญการสะดวกเนาะแมนคอยเบิ่งทางๆให้กำลังใจเพิ่นโดยกำลังเอาเสาลงมาเป็นพี่น้องเนาะการชิระมาณนี้แหละพี่น้องเลย คือว่าเครื่องอุปกรณ์ของน้าเพิดอี่คือว่ามาครบก็เลยน่าทุนชาวบึงครบแปแล้ดียวสาลายก็คือมีแต่ลงมือเหตุป่ะสักนี้เปินกระป๋อาประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะแมนมใส่งานได้เทาต้องอ่าคือเทาสั่งมาแป๊บเดี๋ยวก็ย้อนว่าให้รถมาส่งมันง่ายเนาะเท่าก็สร้างเครื่อหน่อยเพป็นกระาส่งเนาะแมนสั่งรอบเดียวยแมนโอ้ขักอลิพิโน่คนกัน ซอาขึ้นก็นจะอัปเดตให้ FC พี่น้อง FC ของอ่าน้องพ่อเบิ่งเนาะทุกคนปกติติดตามตลอดคลิปได้ลงปกตเบิร์กปกตเบิ่งกเลยพี่น้องเว้ยพี่ซีเป็นเอาเสาลงแบบทันสมัยได้พี่น้องเว้ยก็คือค่าวตะกี้ตะก้อนี่โอ้ถ้าเวลาของนักหน้าที่กับที่กรรมกรเป็นที่หาคนเนาะซอยกันยุบแม่แม่แล้วรุ่นนี้ก็เครื่องทันสมัยเนาะจะใส่ แม่นตั้งไป<า>เลยพี่นออ้องแต่ยัดนงานพูนลุงอีกแม่นแมนเซาลายค่ยะพี่นอ้องยอดเราสตูดิ่ไม่สิแปดพี่น้องปูนพี่นอ้นอ,องเอ้ยเสาซีเมนเนาะซีเมนปูนก็นเดียวกันเนาะสลายปากกระไดคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหล,<อ>ละพี่น้องไองเรากำลังมาอัปเดตติดตามทุกสถานการณ์ของบ้านน้องอ้อม ขอบมกขอบใจพ่อแม่พีน่น้องเอฟซีบ้าสุขสกุลทีหายการสนับสนุนติดตามเฮาตั้งแต่ตนจนเกืบอบขมีเอฟซีพ่อแม่พี่น้องเขาก็คือสิไปต่อบ่ได้นอนนอนฝักคุณความหักของเอฟซีพีน่น้องกินหักรู้คนเดอ้อเชียร์กำลังใจซอร้าขึ้ขอบมกขอบใจลายๆสร้ึ้มกับตื่นตันใจร้ายที่มีคุณยญ่ใจดีให้ความไว้วางใจซศร้าึ้นตลอดเวลาคลิปนี้กับชื่อว่านี่เด้อพี่น้องสอร้าึ้มกับฝากกดติดตามกดและกดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่จะได้พอพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กับเชิดเก่าคำว่าสบายดีสบายดี ทานซือพุทธะักษาพุทธะักษาที่ปากเงินมาสีสังหองน้ำไฮร้านกับอหออยู่ดีมีแห้งความเจ็บแห้ได้ความขายญ่มีขอให้แต่มีความสุขตลอดปีตลอดไปห้ร่ำถึงรวยเด้อสาธาุเุ่ง